เอาวะ Unreal Engine ด้วย อิมิกะเกม ภูมิใจเสนอ ขังไว้ Demo ให้เสียงภาษาไทยโดยพันลำว้าวเกมนี้ใช้ระบบเสียงสเตอริโอกรุณาใส่หูฟังเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเต้นว้าวการเล่นลิ้นพัน เฮ้ยสุดจัดโอเคฮะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านเลยนะครับผมนี่เกมขังไว้ Demo นะครับผมหรือว่า Lock Up นั่นไงโอเคฮะมาเดี๋ยวผมปรับก่อน full screen เดี๋ยวนะทำไมของผมมันไม่ full screen วะ เอ๊ะ มันติดแท็บตรงนี้วะ อ๋อได้ละได้ละ โอเคคุณผู้ชมไปลุย let's go ดนตรีแม่งอย่างบิว บิวจัดจัด ว้าวเมาส์อย่างเร็วเลย ไม่เป็นไร โอ้ยได้ยินเสียงนาฬิกาด้วย เอาเรื่อง เฮ้ยประตู อ้าวล็อกว่ะร้านเนี้ย เฮ้ยล็อกเหมือนกันเว้ย ไม่มีอะไรโหยรูปภาพ ว้าว เฮ้ยมีทีวีด้วยว่ะ ทำอะไรได้บ้างวะเดี๋ยวนะ อุ้ย มาไงเนี่ยโหยรูปดูดิ ยังหลอน ยังมีเสียงมีเสียงเฮ้ยเชี่ยตกใจโอ้โหเปิดได้ด้วยเหรอ อ๋ออ๋อเปิดปิด อ๋อเดี๋ยวแยก จ้าเอ๋นั่นแน่ไม่มีผีปิดก่อน แล้วก็มีอะไรอีกวะอ๋อนี่ ถ้าขึ้นเป็นอย่างนี้คือไอ้นี่ของได้เหรอเอ้ย อะไรวะ อ๋อกุญแจเทคเลย เฮ้ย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  โอ้มีเสียงเด็กห้องนู้นว่ะ เปิดไม่ได้เว้ย แล้วก็ มีอะไรไหม โอ้ไม่มีว่ะ ไม่มีละ เอ้ย หนังสือพิมพ์เหรอ เขาบอกว่าจับสมาชิกของนิกายได้เกิดการฆาตกรรมหมู่ประชาชนผู้ต้องสงสัยถูกจับกุมบางทีนี่อาจจะเป็นผลงานของลัทธิบางลัทธิที่สำนักงานใหญ่ของเรากำลังตามหาพร้อมกับผู้นำและผู้เข้าร่วมคนอื่นๆอ๋อ เอาพลิกได้นี่หว่า เฮ้ย ดูดิมีอะไรไหม อ๋อมีหน้าเดียวโอเค แล้วก็ ไปไม่ได้เว้ยทำไงวะ เออเอาเฮ้ย เอ้า จุดไฟเหรอ อ๋อ เอ้ย อ๋อ นี่โฟกัส โอเค กด scroll เมาส์โฟกัส งั้นกดอะไร กดอะไรได้อีกวะ อ๋อ กด V โอเค กด V เก็บ เดี๋ยวนะ เรามีกุญแจแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม เอ๊ะเดี๋ยวนะ หนังสือพิมพ์มึงมาได้ยังไงวะเนี่ย ตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่หรอ เอ้ยหรือมันมีวะ อ๋อ เอ้ย อาจจะมีอยู่แล้วหรือเปล่า เออ โอเค ไปไงต่อปะ ผมมีกุญแจแต่ผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ กด ผมคลิกขวา เอ้า เอ้า ไม่ได้ เฮ้ย เชี่ย เอ้า ได้เฉย เดี๋ยวนะ เอ้า อันนี้ไม่ได้ อ๋อ คลิกขวา อ๋อ โอเค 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 คลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายเหรอ เฮ้ย อะไรอะ เก้าอี้ ไปไม่ได้ แล้วไงต่อ อันนี้อะไรอะ ว้าว ขวดยา อ๋อ อันนี้พารา นี่อะไร ว้าว รูปวาดเหรอ เมื่อกี้มีเสียงเด็กอ๋อนี่ไง แล้ว อ๋อ ดูรูปได้ อะไรอะ March 1986 ใครบ้างวะน่ะ เดี๋ยวนะ บิล มาทิลดา เคส แล้วก็ เกรซ นิวเหรอ ใช่วะ มองไม่ชัด อันเนี้ย อันนี้ บิล and มาทิลดา wedding อ๋อ งานแต่ง เฮ้ย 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 แล้วไปนึกว่าจะมาปะโถ แล้วก็ทำอะไรอ่ะ เข้ามาห้องแล้วก็ไงต่อ เฮ้ย ลิ้นชัก เปิดไม่ได้เว้ยเอ้ย ทำไงวะ อันเนี้ย อันนี้ไม่ได้เลย ทำอะไรวะ มีของเล่น แล้วก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะไม่ให้ทำอะไรวะ เฮ้ย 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 อันนั่นแน่ เอาไม่มี ไม่มี เฮ้ย เชี่ย โอ้โห บิวกูจัดจัดไอชิบหาย เฮ้ย เอ้า อ๋อ ปะโถเอ้ย ผมไปโดนปิดประตูเอง <laughs> เฉย ตกใจนึกว่าโดนเล่นละ อ๋อ ยัง แล้วก็ ทำอะไรวะ ไม่ได้อะมีของเล่นอะจับได้ไหม ไม่ได้ของเล่นก็จับไม่ได้วะ อ๋อนี่โฟกัส ไม่ได้เอ้ย ใช่วะ ไม่ใช่หรอก ไหนตาฝาดไม่มีหรอกไม่มีหรอกผมมโนไปเอง เฮ้ย เฮ้ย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  เสียงมีเสียง ชมมีเสียงวะ เสียงคนเดิน ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยแล้วของเล่นทำไม เฮ้ยเมื่อกี้ของเล่นมันกระจาย เอาแล้วกูโดนแล้ว โอ้ยเรามีหนังสือพิมพ์มาอีก นี่ เฮ้ยเด็กร้องไอ้เชี่ยเอาแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะลูกนะอย่าเพิ่งร้องนะ เขาบอกว่ามีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ5คนมีผู้เสียชีวิต5รายบาดเจ็บ2รายจากการชนกันระหว่างจักรยานยนต์กับรถกระบะ ในวันที่11 November ป่ะวะ1986เฮ้ยเอาแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว สวัสดีครับโอ้โหเมื่อกี้ของเล่นเพิ่งเก็บกระจุยกระจาย เฮ้ยโอ้โหอันเนี้ยกูโดนอันเนี้ยกูโดน ใช่เลยกูโดน กูโดนแล้วเมื่อกี้ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย มีภาพวาดเพิ่มว่ะ โอ้โหแล้วดูได้ทุกวันเลย เชี่ยเอาจัดแม่งเอาทุกเม็ด หลอนนะเนี่ยนี่แค่ demo นะ เฮ้ย ไม่มีเว้ยแล้วก็ไงต่อเอ้ย เอ้า อ๋อเก็บของเล่น แล้วก็ อ๋อโอเคตอนแรกของเล่นมันเก็บอยู่ แล้วก็อ๋อคลิกขวาเก็บ แล้วก็วาง ปั๊บ เชียกูโดนแน่กูโดนแน่ กูเก็บของเล่นหมดกูโดนแน่นอน ชิบหายละ กูโดนแน่ๆ ตุ๊กตาได้ไหมตุ๊กตาไม่ต้อง หมดยังหมดยัง อันสุดท้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เปิดได้แล้ว โอ้ สวัสดีครับ อย่าทำผมเลยนะครับ นี่มีแก้วไวน์แล้วก็ เอ้ยเอ้า ถือได้เหรอ เชี่ยวางคืนเหรอ ใช่ไหมเพราะตอนแรกมันมีรูป มันหายไปเอ้ย เชี่ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วขนลุกขนลุก กูโดนแน่ๆกูโดนแน่ๆมีอะไรไหมมีอะไรไหม ไม่มีว่ะ แล้วก็ ไงต่อ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ แล้วก็ เฮ้ย ออกไปได้ปะวะ ไม่ได้ ฮู เอาจัดเอาเรื่องจัดขนลุกเลย เฮ้ย โอ้โห ห้องไม่เหมือนเดิมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครเสียงแล้วปะ ไอ้เชี่ย แม่งมาแล้ว โอ้โห ตัวเป็นๆเลย เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยบิวจัดโอ้โห หุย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  เชี่ยอย่างบิว ชิบหาย เชี่ย แล้วไงต่อวะ เปิดไฟได้ไหม เฮ้ยโอ้โหแม่งวาร์ปไปห้องนู้น เอาดิมา โอ้ย ไปแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครเคาะอะไรวะเชียเอาเรื่องจัด สวัสดีครับ เฮ้ยเชียห้องเปิด แล้วว่าคุณผู้ชม เฮ้ย ทางไหนวะนี่เหรอไม่ใช่ เชีย โว้ว ใครเดินวะเฮียสิง เฮ้ย ไอชิปหายแม่งเปิดทีวี มึงโอ้โหเปิดเพลงทีวีเอาไหนก่อนเนี่ยกู โอ้ยมาเป็นตัวเลยแพ็คคู่ สวัสดีครับ ผมดูด้วยได้ไหมครับโอ้ยเชี่ย เฮ้ย โอ้โห เอาไปได้ ไอ้เชี่ยเอ้ยเย็ดเค เย็ดเค โอ้โห มึงเล่นกูทุกดอกเลย เข้าได้ยังเข้าได้ยัง เข้าได้ยัง ไม่ได้วะ เชี่ยกลับมาห้องเดิมกูโดนแล้วเนี่ยช็อตเนี้ยกูโดน กูโดนแน่กูโดน ไม่ได้ทำอะไรวะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขำอะไร เฮ้ย มีเสียงวะผู้ชมมีเสียง มีเสียงมีเสียงเมื่อกี้มีเสียง เย็ดลูเย็ดลูมันเปิดได้แล้ว มันปิดให้ด้วยครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ และกลับมาห้องนี้อีกรอบ เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เชี่ยผมโดนแล้ว ขยับได้ไหมเนี่ย โอ้ยมีเสียงด้วยชิบหายแล้ว อ้าว อ๋อขยับได้ อ๋อขยับได้อยู่ เฮ้ยโอ้โห เดินไม่ได้ละเดินไปไม่ได้ เสียงมาจากห้องนู้น ชิบหายแล้วโดนแล้วช็อตนี้กูโดนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย สแตน ดึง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 ตลกตลก ติดตลก โว้และรอบนี้มีบูชายันด้วยและโดนตีบิวกูจัดจัด โอ้โหโดนตีแม่งอย่างบิว เอาของเล่นอ่ะเดี๋ยวนะ เก็บอ๋อนี่อะไรอ่ะ เอาไม่ใช่ว่ะ เอานึกว่าเก็บของเล่นเข้านี่ อ๋อ นั่นไงเสียงมาแล้ว เอาแล้วแม่งจะเรียกเอ็กโซเดียมาแล้วมาหยุมหัวกู วางไหนวางไหนอ๋อนี่ อ๋อต้องวางให้ถูกด้วย โอ้โหมึงยังจะเรื่องมากอีก ไอชิปหาย โอ้ย โอ้โห เอาเรื่องจัดจัด โดนแล้วกูโดนแล้ว ผมโดนแล้วอุ้ยเหี้ย โดนกูโดนแล้วกูโดนแล้ว กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแน่ๆ โดนแล้วกูโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โดนแน่กูโดนแน่กูโดนแน่ กูไม่รอดแน่นอนคุณผู้ชมเอาใจช่วยผมด้วยครับโดนแน่ๆโอ้ยกูโดนแล้วกูโดนแน่ๆ กูโดนแน่ๆโอ้โห ขำอะไร โอ้ และ ปลดล็อกแบบนี้ โอ้โหเก้าอี้ตัวเดียว เก้าอี้ตัวเดียวโดด และปิดประตูให้กูด้วยใจดีสุดๆและให้กูออกทางนู้นใช่ไหมนั่นไงอ้าว ตัน อ้าวนี่ก็ตัน เออ อ้าวนี่ก็ตัน อ๋อ เทปเหรอ โว้ว กูโดนแน่นอน กูใส่เทปปุ๊บกูโดนแน่นอนกูชิดกำแพงไว้ก่อนเลย กูโดนแน่ๆ กูโดนแน่ๆ กูต้องไปกดเล่นไหมเนี่ย กูต้องกดเล่นไหมกูต้องกดเล่นด้วย อ้าวโหลด โอ้โห อ้าว อ๋อ อ๋อ ต้องขยับ โอเคทางนี้ไปได้ไหมไม่ได้ แล้วทางนี้ตัน อิเชี่ย เฮ้ย ใช่ไหมนะ เฮ้ย ใช่ด้วยโอ้โหมาเป็นตัวเลย ต้องเดินไปสินะ เอ้ย เอา ไปไม่ได้ อะไรวะ เอ้า เดินไม่ได้วะเอ้า ทำไมวะ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือว่าไปทางนู้น เฮ้ยเชี่ยแม่งบังคับหันกลับมา Lock up อ๋อ thank for ขอบคุณที่เล่น demo Lock up by Alexandria สักอย่าง ว้าวอ๋อโอเคจบ demo แล้วคุณผู้ชม เอาเรื่องจัดอย่างบิว เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ ว้าวไม่เสียแรงที่โหลด demo มาเล่น อ๋ออันนี้ก็ฉากเดียวกับในเมื่อกี้ที่เราเล่นเลยดิ โอ้ สุดจัดสุดจริง โอเคครับผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเกมนี้หลอน เอาเรื่องเลยพอสมควร ส่วนซื้อไม่ซื้อก็เดี๋ยวค่อยวางอีกทีนะครับ เพราะว่าขอคิดก่อนว่าจะซื้อดีหรือเปล่า โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เย้ เอ้าคุณผู้ชม Lock Up ตัวเต็มมาอยู่ได้ไงเนี่ย เฮ้ย เอาว่าอยู่ๆก็มาโผล่ในคลัง เอ้าอย่างนี้ผมก็ต้องเล่นแล้วดิ เจอแน่พันเจอแน่รอบหน้าเจอแน่เราจะมากระทืบผีด้วยกันนะคุณผู้ชม โดนแน่ โดนกูแน่ผี